สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ รถกระบะ Isuzu TFR มังกรทองค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีสันกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ สีสันก็สวยงามนะคะสีมีทำมาแล้วค่ะ มีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามการใช้งานนะคะ แต่ก็ถือว่าสวยงาม คันนี้ได้กระบะแม็กไลเนอร์ด้วยนะคะ ลอนกระบะสวย ลอนกระบะไม่มีผุนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุค่ะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ดอกยางยังลึกค่ะ ได้เป็นล้อแม็กแต่งหล่อด้วยนะคะ คันนี้มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ช่วงล่างแห้งๆค่ะ ขับขี่ดีนะคะ คัสซีไม่ผุนะคะ อันนี้เป็นภาพกระบะนะคะ พร้อมแม็กไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะคะ แผงประตูทั้งสองฝั่งสวยงามนะคะ ประตูไม่มีบุบนะคะ ประตูปิดแน่นปิดสนิทค่ะภายในถือว่าสะอาดเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีขาดค่ะ เบาะแคปก็เป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้เป็นภาพแผงประตูนะคะ คอนโซลก็สวยงามนะคะ ไม่มีแตกหักนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ไฟติดครบทุกดวงค่ะ คันนี้นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ ไมล์น้อยค่ะใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้คุ้มๆเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลค่ะ ห้องเครื่องสะอาดกันเลยนะคะ มุมแก้มทั้งสองฝั่งเดิมๆค่ะ เพจหน้าเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องสะอาดค่ะ เครื่องมังกรทองนะคะน้ำไม่ดันค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอ ขับทางไกลได้สบายแน่นอนนะคะ คันนี้ ยังใช้งานได้อีก ยาวนานแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะภาษีพรบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ เป็นชุดโอนลอย ลูกค้านำไปโอนปลายทางได้ทั่วประเทศไทยนะคะ เจ้าของเปิดราคาเบาๆนะคะ คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถต่อรองได้ รถอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อำเภอสารภีค่ะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงเลย ลูกค้าสามารถโทรสอบถามเจ้าของโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ